เสียงระเบิดและแสงไฟจากจรวดเหนือน่านฟ้าอิสราเอลกาซา ย้ำเตือนถึงการสู้รบของสงครามที่ยังไม่มีสัญญาณสงบลง ภาพที่เห็นเป็นการสู้รบทางตอนใต้ของอิสราเอลและกาซา กองทัพอิสราเอลอ้างว่าปิดล้อมกาซาซิตี้สำเร็จแล้วมีการโจมตีที่ตั้งทั้งของกลุ่มฮามาสกองบัญชาการและป้อมต่างๆไม่เว้นวัน อีกภาพเป็นบันทึกจากโดรนหลุมขนาดใหญ่และซากความเสียหายเป็นความสูญเสียที่เกิดขึ้นบริเวณค่ายผู้ลี้ภัยบูริตทางตอนกลางของกาซา หลังถูกอิสราเอลโจมตีทางอากาศ ทำให้ที่พักอาศัยในย่านนี้เสียหายหนัก นี่คือวินาทีที่ผู้คนต้องหนีเอาชีวิตรอด เป็นเหตุการณ์ในโรงเรียนแห่งหนึ่งตั้งโดยหน่วยงานของ ยู เอ็น เพื่อผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์ สถานที่แห่งนี้ถูกปรับเป็นที่พักพิงผู้อพยพ สถานที่ที่ควรเป็นที่ปลอดภัยกลับกลายเป็นพื้นที่ที่ได้รับอันตรายจากภัยสงคราม เจ้าหน้าที่ ยู เอ็น ยืนยันว่ามีเด็กเสียชีวิตหนึ่งคน กองทัพอิสราเอลยังเผยแพร่วิดีโอที่บันทึกจากรถถัง การโจมตีด้วยโดรนและการโจมตีทางทะเลไปยังกาซา เป็นการสู้รบทุกภาคพื้นที่โจมตีกลุ่มฮามาสในกาซาเวลานี้ กระทรวงสาธารณสุขในกาซารายงานว่าตั้งแต่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมามีผู้เสียชีวิตแล้วไม่ต่ำกว่า เก้าพัน คน การสู้รบที่มีแนวโน้มรุนแรงขึ้นท่ามกลางความขาดแคลนการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม
Thank you for the great work
สหรัฐอเมริกาหนึ่งในมิตรประเทศของอิสราเอล
Minnesota. Something wrong with just
เรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายหยุดสู้ รบชั่วคราว
seven percent of American farms
เปิดทางให้ กลุ่มฮามาส
get nearly ninety percent.
ปล่อยตัวประกัน
seven percent get ninety percent of the farm income.
นี่ อาจเป็นการ ลดทอนความรุนแรงของไฟสงครามที่กำลัง
Most farmers rely on jobs off the farm.
ปะทุ